กินแกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ด แกงเห็ดกอเด้อพี่น้องค่ะ เมย ข้าวบ่มีเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ้า มามื้อนี้มาพ้อกับยายเพียรพาแซ่บอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามากิน <laughs> แกงเห็ดกอพี่น้อง สิมีเห็ดกอ เห็ดเขาไข่ แล้วก็สิมีเห็ดเผิ้งเขาก่ำพี่น้องจ้า ข้าวบ่มีเนาะ มาซดกินเล่นซื่อๆ พี่น้อง เหี่ยซะเนาะ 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 ก่อนสิไปหน้ามาหลังพี่น้อง ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ยายเพียรพาแซ่บนำนะพี่น้องค่ะ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์ยายนำแน่จ้า มาเด้อพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกันเนาะ <laughs> เสียงแหบๆ พี่น้อง อันนี้เห็ดกอไปเก็บมาเมื่อเช้านี่พี่น้อง เห็ดเขาไข่พี่น้อง ต้มเห็ดไว้ แกงเห็ดไว้ ไปเพลพี่น้องกลับมา เกือบไหม้พี่น้อง ป่นก็มีเลยพี่น้องค่ะ ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ ก็สิเป็นเห็ดเผิ้ง ตัวนี้เห็ดเผิ้งนกขุม หรือว่าเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งดำเนาะพี่น้อง เห็ดเขาไข่ นี่ก็แม่นพี่น้อง เหยียบจับนะพี่น้อง คนมันก็กินบ่เป็นเด้อพี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้อง พี่น้องค่ะ ใส่ใบบักม่วงพี่น้อง ใส่ใบบักม่วงแบบที่นี่ ไปเพล ตัวสิกลับมาใบบักม่วงมันเปื่อย มันเกิดเป็นส้มไปเลยนะ นะคะ ล้างบ่รอด <laughs> วันไปเก็บมาก็สิได้ป่นพี่น้อง ข่อยก็ได้เนาะ หลาย บ่แม่นเห็ดรวมเลย ถ้าเห็ดรวม เห็ดเผิ้ง เห็ดละโงกสิแซ่บพี่น้อง นี่จ้ะ ผู้เป็นตำ แม่ ฝุ่นมีตามแม่ มาตอมอีหยังเนาะ เอาจุแจ่วก็ดีพี่น้อง เรื่องจุแจ่วแซ่บๆ เดี๋ยว ดอกน้อยๆ มา เปื่อยไปใส่วะ เริ่มเย็นก็สิเป็นส้มแฮงเลยพี่น้องค่ะ คัก ทั้งฮ้อน เผ็ดเด้อพี่น้อง ผู้ขาเฮ็ดรสจัดๆ แหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องค่ะ อันนี้สิเป็นแกงเห็ดกอ เห็ดผึ้งนก อิหยัง นกขุมหรืออิหยังเขาเอิ้น เห็ดผึ้งดำๆ เห็ดผึ้งเขาก่ำหรือเห็ดผึ้งดำก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ สิมีแกงเห็ดกอพี่น้อง เห็ดเขาไข่ แล้วก็สิมีเห็ดผึ้ง มื้อนี้กินบ่ได้กินใส่ข้าวพี่น้องจ๋า ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง จั่งพ้อกับยายเพียรคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สำบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ